เพื่อนๆ พาเพื่อนๆชม สวนข้างบ้าน <laughs> ไข่จ้า สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้า สวยนะคะ ดอกว่านผา ออกลูกแล้วนะจ้า ชายมีกระชาย ข้างบ้านติดถนนนี่เลยจ้าเพื่อนๆ อ้าวนี่คืออะไร ชายมีกระชาย ดอกว่านไพลนะคะยังไม่บานนะคะยังไม่บานนะคะ กำลังตูมๆเลยจ้า ดอกว่านไพล ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยค่ะเด้อ สดชื่นมากๆนะคะ มีต้น ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยค่ะเด้อ สดชื่นมากๆนะคะ มีต้น อันนี้ อันนี้ ต้นไม้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะเพื่อนๆ ทางนี้มีขิงแต่ ดอกว่านไพลนะคะยังไม่บานนะคะยังไม่บานนะคะ กำลังตูมๆเลยจ้า ดอกว่านไพลหลังบานติดถนนนี่เลยจ้าเพื่อนๆ อ้าวนี่คืออะไร ดูอะไร มีอะไรให้เพื่อนๆดู มีอะไรให้เพื่อนๆดูคะ ก็มีแต่กระชาย ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยค่ะเด้อ สดชื่นมากๆนะคะ มีตัวกับปวดเอวตัวละ <laughs> ส้มนะคะส้ม เป็นส้มเขียวหวานนะคะเพื่อนๆส้มเขียวหวานมีอยู่ต้นหนึ่งกำลังออกลูก เยอะแยะเลยนู่น เยอะแยะเลยนะคะ ผักติ้วนะคะ สวยๆนะคะ โอ้ยยอดสวยยอดสวย ทางบ้านติดถนนนี่เลยจ้าเพื่อนๆ อ้าวนี่คืออะไร อันนี้ดอกกระชาย ดอกกระชายก็สวยนะคะเพื่อน สวย ยอดสวยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายจ้า อย่าเลียดพาชมสวนข้างบ้าน อันนี้ดอกกระชาย ดอกกระชายก็สวยนะคะเพื่อน สวย ไปจ้า สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยนะคะ ดอกว่านพานี้ยายละเอียดพาเข้าสวน ข้างบ้านนะจ๊ะข้างบ้านตัวเองนี่แหละจ้า ข้างบ้านนี่แหละจ้ามาดูอะไร มีอะไรให้เพื่อนๆดู มีอะไรให้เพื่อนๆดูคะ ก็มีแต่กระชายนี่แหละจ้า <laughs> กระชายเยอะแยะมากมายแล้วก็ มีอันนึง ที่ไม่เคยมีนี่ไง พาเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชม สวนข้างบ้าน <laughs> กับปวดเอวตัวละ <laughs> จ้า ออกลูกแล้วนะจ้า ให้เพื่อนๆ นี่ไงนี่ไง นี่ไงส้มส้มส้มออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆจ้ะ ดอกว่านไผ่นะคะเพื่อนๆต้นไม้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะเพื่อนๆ ทางนี้มีขิงแต่ ดอกว่านไพลนะคะยังไม่บานนะคะยังไม่บานนะคะ กำลังตูมตูมเลยจ้า ดอกว่านไพลนี้ยายละเอียดพาเข้าสวน ข้างบ้านนะจ๊ะข้างบ้านตัวเองนี่แหละจ้า ข้างบ้านนี่แหละจ้ามาดูชายมีกระชาย อันนี้ดอกกระชาย ดอกกระชายก็สวยนะเพื่อนๆ สวย นี้ยายละเอียดพาเข้าสวน ข้างบ้านนะจ๊ะข้างบ้านตัวเองนี่แหละจ้า ข้างบ้านนี่แหละจ้ามาดู ยอดสวยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายจ้า ยายละเอียดพาชมสวนข้างบ้าน ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยค่ะเด้อ สดชื่นมากๆนะคะ มีต้น ยอดสวยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายจ้า ยายละเอียดพาชมสวนข้างบ้านไป อันนี้ ต้นไม้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะเพื่อนๆ ทางนี้มีขิงตะ ปลูกแล้วนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยค่ะเด้อ สดชื่นมากๆนะคะ มีต้น ส้มนะคะส้ม เป็นส้มเขียวหวานนะคะเพื่อนๆ ทางบ้านติดถนนนี่เลยจ้าเพื่อนๆ อ้าวนี่คืออะไร ดอกว่านไพลนะคะยังไม่บานนะคะยังไม่บานนะคะ กำลังตูมๆเลยจ้า ดอกว่านไพลเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชม สวนข้างบ้าน <laughs> ส้มเขียวหวานมีอยู่ต้นหนึ่งกำลังออกลูก เยอะแยะเลยนู่น เยอะแยะเลยนะคะดูอะไร มีอะไรให้เพื่อนๆดู มีอะไรให้เพื่อนๆดูคะ ก็มีแต่กระชายไม้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะเพื่อนๆ ทางนี้มีขิงแต่ ดอกว่านไผ่นะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมข้าง สวนข้างบ้าน โอ้ย ยายละเอียดโอ้ ก็กลมแห้งจ้า มีต้นส้มเขียวหวาน มีต้นมะนาว ทางนู้นต้นมะนาว ทางนี้ก็ผักติ้วจ้า ดอกว่านไพรนะคะเพื่อนๆ ดูอะไร มีอะไรให้เพื่อนๆดู มีอะไรให้เพื่อนๆดูคะ ก็มีแต่กระชาย ส้มเขียวหวานมีอยู่ต้นหนึ่งกำลังออกลูก เยอะแยะเลยนู่น เยอะแยะเลยนะคะไม้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะเพื่อนๆ ทางนี้มีขิงกระจ้า อันนี้ดอกกระชาย ดอกกระชายก็สวยนะคะเพื่อน สวย ผักติ้วนะคะ สวยๆนะคะ โอ้ยยอดสวยยอดสวย มีต้นส้มเขียวหวาน มีต้นมะนาว ทางนู้นต้นมะนาว